สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับจะนำข่าวนะครับการปะทะในพื้นที่ชายแดนลาวและไทยนะครับ ที่ทางทหารลาวปะทะกับกลุ่มไม่ทราบฝ่ายนะครับซึ่งผมเห็นข่าวหลายช่องก็รายงานว่าปะทะกับว้าแดงอย่างนู้นอย่างนี้ก็ปั่นข่าวกันเยอะนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะนำข่าวความคืบหน้ามารายงานทุกท่านได้ฟังนะครับเหตุการณ์ปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนลาวไทยนะครับยังคงคุกรุ่น เชื่อว่ากองกำลังขบวนการค้ายาเสพติด โต้ตอบทหารลาวแขวงบ่อแก้ว แจ้งเตือนถึงประชาชนนะครับให้ระมัดระวังในการเดินทางนะครับส่วนแหล่งชมวิวทางฝั่งไทยก็เงียบเหงานะครับหวั่นไม่ปลอดภัย ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีที่กองกำลังกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายนะครับได้บุกโจมตีฐานทหารลาวอย่างน้อยสี่แห่งบริเวณชายแดนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับโดยล่าสุดนั้นสถานการณ์ยังคงตึงเครียดนะครับและยังคงคุกรุ่นโดยล่าสุดเมื่อในวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับยังคงมีเสียงปืนดังขึ้นจากฝั่งลาวอยู่นะครับทั้งนี้ผู้สื่อข่าวนะครับได้ลงพื้นที่ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นซึ่งสามารถมองเห็นฐานทหารลาวนะครับที่ถูกโจมตีในระยะไกลโดยพบว่ายังคงมีทหารลาวจำนวนไม่น้อยอยู่ในจุดเตรียมพร้อมนะครับที่เรียกว่าบ้านสามหลัง ซึ่งอยู่ด้านล่างบริเวณดินดอยและบริเวณดังกล่าวนะครับมีถนนลาดยางจากเมืองปากทา ตัดขึ้นเลียบไล่เขาขนานเส้นเขตแดนนะครับมายังยอดดอยและผ่านฐานทหารลาวที่ถูกโจมตี แต่ทางการลาวยังค่อนข้างระมัดระวังในการใช้ถนนเส้นนี้ลำเลียงกำลังเสริมขึ้นมานะครับเพราะหวั่นว่าจะถูกทหารกองกำลังไม่ทราบฝ่ายซุ่มโจมตีเหมือนเมื่อในวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแหล่งข่าวแจ้งว่าทางแขวงบ่อแก้วได้ออกหนังสือ แจ้งเตือนถึงประชาชนในพื้นที่ให้จำกัดการเดินทางด้วยยานพาหนะทุกรายการนะครับที่เดินทางจากเมืองห้วยทรายไปยังเมืองปากทานะครับให้วิ่งวันละหนึ่งรอบให้วิ่งได้ในช่วง สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงและรถจากปากทาที่จะไปเมืองผาอุดมและผาแดงนะครับให้หยุดการเดินทางงดการสัญจรไปมานะครับ หากฝ่าฝืนจะมีการตรวจยึดยานพาหนะโดยไม่มีเงื่อนไขนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มกองกำลังของเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ปะทะ บริเวณบ้านหาดซ่า จนถึงปากทาและห้ามรถทุกชนิดวิ่งอย่างเด็ดขาดนะครับ แหล่งข่าวกล่าวว่าล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ลาวนะครับได้จับกุมผู้ร่วมกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายรวมทั้งหมดเจ็ดคนและได้นำขึ้นเครื่องส่งไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ในทันทีนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ทหารลาวที่ติดอยู่ที่ฐานในช่วงปะทะได้นำลงมาและสับเปลี่ยนกำลังแล้วในตอนนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการปะทะกันครั้งนี้เป็นเรื่องการขัดแย้งผลประโยชน์กัน ของขบวนการค้ายาเสพติด ที่ต้องการตอบโต้ทหารลาวนะครับ โดยทหารลาวบางคนที่เสียชีวิตถูกหมายโหไว้แล้ว จึงหนีจากเมืองห้วยทรายมาหลบอยู่ในฐานทหารแห่งนี้ แต่แก๊งค้ายาเสพติดนะครับ ก็ตามมาสังหาร เรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อนและเป็นปัญหาภายในของทางการลาว แถมยังเป็นเรื่องระหว่างทหารลาวภายเหนือกับทหารลาวภายใต้ด้วย แหล่งข่าวด้านความมั่นคงกล่าวนะครับ แหล่งข่าวกล่าวว่าเป็นปัจจุบันนะครับ การผลิตยาเสพติดของกลุ่มว้าได้จัดส่งจากชายแดนไทยพม่าผ่านสามเหลี่ยมทองคำนะครับ โดยมีกลุ่มมาเฟียจีนร่วมสนับสนุนการฟอกเงินและขนย้ายโดยใช้เส้นทางแม่น้ำโขง ซึ่งนอกจากเข้าสู่ประเทศไทยแล้วยังส่งออกขายทั่วโลก ซึ่งกลุ่มทหารว้าได้สนับสนุนทางด้านการเงินและอาวุธให้กับกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มในการขนย้ายยาเสพติด รวมทั้งมีการจ่ายเงินให้สินบนจำนวนมากนะครับ แหล่งข่าวกล่าวว่าสำหรับประเด็นในเรื่องราวแหล่งข่าวกล่าวว่าสำหรับประเด็นในเรื่องราวภายขวานั้น ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าแม้พื้นที่บริเวณนี้จะเคยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกองกำลังม้งที่มีนายพลวังเปาเป็นผู้นำต่อต้านรัฐบาลลาวนะครับ แต่อุดมการณ์เหล่านั้นแทบไม่เหลือแล้ว คนส่วนใหญ่ที่เคยเคลื่อนไหวต่างก็อายุมากและเสียชีวิตกันมากเกือบหมดนะครับ ดังนั้นจึงเหลือเพียงความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดเท่านั้นนะครับด้านชาวบ้านบนดอยผาตั้งรายหนึ่งกล่าวว่าปัจจุบันนะครับ พวกโดรนที่เคยเลี้ยงวัวอยู่ตามป่าสันเขาชายแดนไทย ต้องต้อนวัวกลับมาเลี้ยงในหมู่บ้าน เพราะว่าหวั่นเกรงในความไม่ปลอดภัย ภายหลังการสู้รบของทหารลาวกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ขณะที่แม่ค้าแม่ขายบริเวณจุดชมวิวดอยผาตั้งกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะกันในฝั่งลาวนะครับ ยังพอมีนักท่องเที่ยวมาอยู่บ้างแต่เมื่อภายหลังสถานการณ์แทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เพราะต่างกลัวในความปลอดภัยนะครับทำให้หลายร้านค้าเริ่มทยอยปิดตัวลงนะครับ นายสุพจน์ลังกวีลนันท์นะครับ นายอำเภอเวียงแก่นกล่าวว่า จากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ติดต่อสอบถามทางเมืองปากทา ถึงเหตุการณ์ยิงปืนในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ได้รับการชี้แจงว่าเป็นการทดสอบการยิงและความแม่นยำของอาวุธของทหารลาวว่าอย่างนั้นนะครับในขณะที่หนังสือพิมพ์ปอกแก้วรายงานเมื่อในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าได้มีการประชุมร่วมคณะกรรมการความช่วยเหลือในชายแดนลาวไทยนะครับ เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว สปป.ลาวในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ฝ่ายลาวนำโดยพลเอกอุ่นคำนะครับ รักษาการหัวหน้ากรมทหารชายแดนกรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวนะครับ พงษ์ เผาแก้ว เจ้ากรมกิจการชายแดนกองทัพไทยนะครับโดยระหว่างวันที่ เก้า จนถึงในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ร่วมกันลงพื้นที่ชายแดนลาวไทยนะครับทั้งที่แขวงเสียบุรีและแขวงบ่อแก้วสปปลาวกับจังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้านะครับในพื้นที่ชายแดนไทยลาวนะครับที่เกิดการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารลาวกับกลุ่มค้ายาเสพติดนะครับอันนี้แสดงว่า ทางกองทัพลาวนะครับได้ มีปัญหากับกลุ่มค้ายาเสพติดนะครับหรือว่าทางทหารลาวนะครับได้มีการรับสินบนกับแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ